สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา พบกันเช่นเคยค่ะ กับดิฉันนิตยาดวงแก้ว เราจะไปกันที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือสทป.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยบูรพา จัดพิธีเปิดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์จรวดประดิษฐ์ครั้งที่ 10 เพื่อสร้างนักประดิษฐ์จุดประกายนักคิดรุ่นใหม่ค่ะ พลอากาศเอก ดร.ปรีชาประดับมุกผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นยศ คุรุกิจโกศล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์จรวดประดิษฐ์ครั้งที่ 10 ประจำปี 2564 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของภาคตะวันออก เพื่อให้เป็นไปตามบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ ที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ร่วมผนึกกำลังบูรณาการความรู้ พลอากาศเอก ดร.ปรีชาประดับมุก ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกล่าวว่า
จากจุดเริ่มต้นที่เป็นจรวด
ค่ายวิทยาศาสตร์จรวดประดิษฐ์ครั้งที่
นะครับ เราก็มาขยายแล้วก็ตาม
10 ประจำปี 2564 มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันเผยแพร่ความรู้สู่ประชาสังคม
ความต้องการนะครับด้านจรวดค่อนข้างมาก ถือว่าเป็นองค์ความรู้ขั้นสูงทำ
จุดประกายความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ให้กับเยาวชน
เราก็ยังนั่งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะ
ให้ก้าวไปสู่การเป็นนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่การพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สร้างสรรค์ให้กับประเทศต่อไปในอนาคตมุ่งหวังที่จะสร้างเสริมเยาวชนนักเรียนด้วยความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้านจรวด
ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ ก็จุดเริ่มต้นจริงๆเรามาจากกระทรวงกลาโหม
สร้างศักยภาพความสามารถในการแข่งขันของเยาวชนและของประเทศ กลุ่มเป้าหมายกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์จรวดประดิษฐ์ครั้งที่ 10 มุ่งกลุ่มเป้าหมายนักเรียนที่กำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ถึงปีที่ 6 สายวิทยาศาสตร์ชายหญิงจำนวนรวม 50 คน ให้มีโอกาสได้เสริมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อนำไปพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม ในการเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพมีคุณค่าต่อประเทศ ซึ่งความพิเศษที่ต่างจากทุกปี คือในปีนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมให้เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เนื่องจากทั้งสทป.และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ได้คำนึงถึงการป้องกันดูแลความปลอดภัยของเยาวชน ในการเข้าร่วมกิจกรรมค่าย จึงได้จัดทำสื่อการสอนออนไลน์ไว้สำหรับให้เยาวชนได้ศึกษาและประดิษฐ์จรวดประดิษฐ์ด้วยตนเองอย่างสร้างสรรค์ โดยจัดให้มีระบบพี่เลี้ยงที่คอยให้คำปรึกษาเยาวชน ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างใกล้ชิด ซึ่งเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 10 ทีม จะได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อให้มีความรู้เพียงพอในการนำเทคโนโลยีจรวด มาดำเนินการประดิษฐ์จรวดเชื้อเพลิงน้ำตาลได้อย่างถูกต้อง
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เราเน้นไปทั่วทุกภาคนะครับ ปีนี้เราเน้นไปทางที่ภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งเราได้ ไปพูดจาพูดคุยกับทางมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับว่าเราจะเอาเด็กทางภาคตะวันออกเนี่ยมาเรียนรู้นะครับทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีจรวดนะครับ เราได้นำเยาวชนที่ชนะเลิศนะครับ มา ร่วมแข่งขันนะครับ โดยเราร่วมกับทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ เพื่อที่จะให้ เด็กๆหรือเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งจรวด นะครับ ได้เรียนรู้ทั้งดาวเทียมนะครับ เราใช้วิธีออนไลน์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราทำมาแล้วสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ครับ โอกาสที่ เยาวชนจะได้เรียนรู้นี่ถือว่าเป็นความท้าทายของเยาวชนเป็นอย่างมาก ที่เราจะมีพี่เลี้ยงนะครับ ที่เป็นเจ้าที่ของสทป พี่เลี้ยงที่เป็นทางของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาก็ตามนะครับ จะให้ความรู้นะครับเยาวชนอย่างเต็มที่ด้วยวิธีออนไลน์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเรามีความสนใจทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ ผมเชื่อว่าเยาวชนทุกคนที่สมัครมาเนี่ยครั้งที่ 10 ที่ จัดครั้งนี้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเยาวชนที่มานะครับสมัครทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะสมัครแล้วไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะเรียนรู้นะครับ แล้วก็นำความรู้จากเพื่อนๆที่มาสมัครได้เนี่ยไปต่อยอดได้นะครับ ขอฝากฝังให้กับเยาวชนทุกคนว่าการมาเรียนรู้นะครับ เราจะได้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับ เช่น 1 เราได้วิธีการออกแบบครับ การที่วัตถุใดวัตถุหนึ่งจะลอยขึ้นไปในอากาศได้เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้หลักวิทยาศาสตร์มาจับก็จะเห็นว่าน้ำหนักมันจะต้องเบากว่าแรงขับนะครับ แรงขับจะต้องมากกว่าน้ำหนัก เพราะฉะนั้นมันถึงจะลอยขึ้นได้ การดีไซน์ที่ดีจะให้ทำให้จรวดขึ้นตรงครับนะครับ เพราะฉะนั้นมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่เราจะได้เรียนรู้ เราได้รู้จักเพื่อนนะครับ รู้จัก ครู รู้จักผู้ฝึกสอนนะครับ รู้จักเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ มากมายนะครับ สุดท้ายครับ ผมเชื่อว่ากิจกรรมดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้นะครับ ก็จะทำให้ เยาวชนของชาตินะครับ ได้มีความตระหนักถึงความเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ จะได้ไปต่อยอดนะครับ ให้ งานวิจัยนะครับ หรืองานอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เนี่ยเจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดีครับ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นายศ คุรุกิจโกศล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพากล่าวว่า มหาวิทยาลัยบูรพาเป็นสถาบันการศึกษาหลักในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ที่มุ่งพัฒนาศักยภาพของเยาวชน ให้เป็นกำลังหลักในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานความรู้ หรือฐานนวัตกรรม เป็นนกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยตามยุทธศาสตร์ไทยแลนด์ 4.0 การบูรณาการความร่วมมือระหว่าง 2 หน่วยงานในการจัดกิจกรรมค่ายจรวดประดิษฐ์ในครั้งนี้ เป็นการเฟ้นหาเยาวชนที่มีความฝันที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศในอนาคต มาเติมเต็มและต่อยอดสู่การเป็นนวัตกรด้านเทคโนโลยีอวกาศต่อไปโดยความร่วมมือดังกล่าว เป็นการสนับสนุนการจัดกิจกรรมในด้านทรัพยากรบุคคล สถานที่และวัสดุอุปกรณ์ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งนี้เยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมสามารถยื่น portfolio เพื่อสมัครเข้าเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาได้ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์จรวดประดิษฐ์ครั้งที่ 10 เปิดรับสมัครแล้วค่ะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 20 เมษายน 2564 สามารถอ่านกติกาการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage ค่ายวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 038102222 ต่อ 3380 ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งนะคะ 038102222 ต่อ 3380 ค่ะ